สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกประจำวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณอภิรักษ์ หันพิชิตวณิชและดิฉันกันนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ
วันนี้ตามข่าวกันอยู่สองเรื่องหลักใหญ่ๆนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันในวันนี้เมื่อสักครู่ผมมีโอกาสได้เข้าไปอ่านในสำนักข่าวของที่ญี่ปุ่นนะครับก็มีคำเตือนเรื่องของภูเขาไฟแล้วก็ในพื้นที่บริเวณฮาโกเน่อาจจะมีการปะทุขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องตกใจที่บอกเอาไว้ก่อนเผื่อว่าถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะได้เตรียมการที่จะรับมือได้ทันเพราะว่าคนไทยไปญี่ปุ่นเยอะจริงๆนะครับนอกเหนือจากนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งที่สหราชอาณาจักรครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะเป็นที่จับตามองจากสหภาพยุโรปค่ะ เพราะว่านายเดวิดแคเมรอน นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยนะคะก็บอกว่าถ้าหากว่าพรรครัฐบาลชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ ก็จะจัดให้มีการทำประชามติภายใน สอง ปี ว่าอังกฤษควรจะออกจากสหภาพยุโรปหรือไม่ค่ะ
ครับก็เป็นมุมมองแล้วก็เป็นมิติในการหาเสียงของพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับซึ่งขับเคี่ยว อย่างเข้มข้นนะครับกับทางเอ็ดมิลิแบร์ของพรรคแรงงานนอกจากนี้ยังจะมีพรรคการเมืองที่สามที่สี่ที่อาจจะเป็นตัวสอดแทรกอย่างสูสีด้วยนะครับไปดูประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันกันก่อนครับ ช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวในอาเซียนเยอะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะในอินโดนีเซียก็มีท่าทีล่าสุดของผู้นำอินโดนะครับในการที่จะไม่ให้การสนับสนุนแม่บ้านคนงานของประเทศที่ไปทำงานเป็นแม่บ้านในต่างประเทศนั้นไปในบางประเทศที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยที่จะมีความเป็นธรรมในการดูแลคนอินโดนีเซียครับ ซึ่งการระบุเช่นนี้ก็เนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับมีคนชาวอินโดนีเซียที่ออกไปปฏิบัติงานเป็นแม่บ้านในต่างชาตินั้นถูกกระทำโดยที่ไม่เหมาะสมนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตะวันออกกลางครับ โดยประธานมูลนิธิผู้อพยพย้ายถิ่นสากลบอกว่ารัฐบาลอินโดนีเซียปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือแรงงานอินโดนีเซียในต่างแดนไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้นก็ส่งผลให้แรงงานที่อยู่ในต่างแดนมีความเสี่ยงมากขึ้นต่อการถูกข่มเหงและรังแก อย่างไรก็ตามนะครับมูลนิธิอพยพท้ายถิ่นย้ายถิ่นสากลก็เสริมว่าการออกกฎห้ามนั้นไม่ได้มีผลดีต่อแรงงานที่เดินทางไปในต่างแดนเลยแม้แต่น้อยการประกาศนี้สืบเนื่องมาจากที่แรงงานอินโดนีเซียถูกข่มเหงจากนายจ้างหรือบุคคลในประเทศที่แรงงานทำงานอยู่โดยเมื่อไม่นานมานี้ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียโจโควิโดโดได้เกริ่นเอาไว้ล่วงหน้าว่าเขาอยากจะยุติการส่งออกแรงงานผู้หญิงไปทำงานในต่างแดนผู้นำอินโดได้กล่าวเสริมว่าการที่ผู้หญิงชาวอินโดไปทำงานในต่างแดนนั้นไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่มีอีกต่อไปโดยให้เหตุผลว่าแรงงานควรจะมีศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจในตัวเอง นอกจากนี้ทางรัฐบาลอินโดนีเซียก็ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของแรงงานของตนเองในต่างแดนโดยเฉพาะแรงงานที่ทำงานอยู่ในประเทศตะวันออกกลางที่มีกฎหมายที่ค่อนข้างไม่เป็นธรรมโดยเฉพาะในด้านสิทธิและการปฏิบัติต่อแรงงานต่างชาติโดยไม่นานหลังจากที่ผู้นำอินโดได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับกรณีนี้ประเทศซาอุดิอาระเบียก็ได้ตัดสินลงโทษประหารชีวิตโดยการตัดศีรษะ สองนักโทษหญิงชาวอินโดที่ทำงานอยู่ในซาอุฐานแม่บ้านในข้อหาฆ่าคนตายการกระทำดังกล่าวได้สร้างความโกรธเคืองต่ออินโดนีเซียอย่างมากและได้มีการเรียกทูตซาอุดิอาระเบีย มาหารือเพราะทางการอินโดนีเซียไม่ได้รับแจ้งเหตุใดๆเกี่ยวกับการประหารของสองนักโทษ รายชื่อ ยี่สิบเอ็ด ประเทศต้องห้ามก็มีเช่นอัลจีเรียบาเรนอียิปต์อิรักอิหร่านจอร์แดนคูเวตเลบานอนลิเบียเป็นต้น
มาติดตามข่าวในลำดับที่สี่นะคะกับยอดตัวเลขผู้อพยพผู้พลัดถิ่นภายในประเทศที่สูงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ จากเหตุการณ์ความขัดแย้งและสงครามกลางเมืองในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะคะส่งผลให้ตอนนี้มีผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นค่ะซึ่งก็มีรายงานล่าสุดจากศูนย์เฝ้าติดตามการละทิ้งถิ่นฐานภายในประเทศหรือว่า ไอ ดี เอ็ม ซี รายงานว่าเหตุความขัดแย้งและความรุนแรงตามประเทศต่างๆทำให้มีผู้ละทิ้งบ้านเรือนกลายเป็นผู้พลัดถิ่นภายในประเทศทั้งหมดถึง สามสิบแปด ล้านคนหรือเท่ากับจำนวนประชากรในนิวยอร์กลอนดอนและก็ปักกิ่งรวมกันค่ะแล้วก็ยังเป็นตัวเลขที่สูงกว่าผู้ลี้ภัยแบบข้ามพรมแดนถึงสองเท่าด้วย ซึ่งรายงานก็ระบุด้วยนะคะว่าผู้พลัดถิ่นภายในประเทศหนึ่งในสามของทั้งหมดเพิ่งละทิ้งถิ่นฐานเมื่อปีที่แล้วเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นซึ่งก็เท่ากับว่าโดยเฉลี่ยแล้วในแต่ละวันมีประชาชนถึง สามหมื่น คนจะต้องพลัดถิ่นในประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้พลัดถิ่นในประเทศปีที่แล้วอยู่ในเพียงห้าประเทศค่ะก็คืออิรัก ซูดาน ซีเรีย คองโก แล้วก็ไนจีเรียโดยอิรักเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากความไม่สงบโดยกลุ่ม ไอ เอส แล้วก็มีผู้พลัดถิ่นในประเทศอิรักถึง สองล้านสองแสน คนด้วยกัน ทางด้านซีเรียก็ได้รับผลกระทบจากกลุ่ม ไอ เอส เช่นเดียวกันค่ะโดยปีที่แล้วมีผู้พลัดถิ่นในซีเรียเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านคนทำให้ตัวเลขผู้พลัดถิ่นในซีเรียทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดล้านหกแสน คนหรือว่าคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ปีที่แล้วก็นับว่าเป็นปีแรกนะคะที่มีชื่อของยูเครนอยู่ในรายงานโดยมีผู้พลัดถิ่นในยูเครนถึง หกแส สี่หมื่นหกพันห้าร้อย คน ซึ่งนี่ก็เป็นผลจากสงครามกลางเมือง ระหว่างกองทัพรัฐบาลยูเครนและกลุ่มฝัก กลุ่มแบ่งแยกดินแดนฝักใฝ่รัสเซียค่ะ ซึ่งเจน เอ็กแลนด์ประธานสภาผู้ลี้ภัยนอร์เวย์ที่รับผิดชอบดูแล ไอ ดี เอ็ม ซี นี้ก็กล่าวว่าตัวเลขนี้เป็นสัญญาณที่ร้ายแรงที่สุดของยุคนี้ค่ะ แล้วก็เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของรัฐบาลในการปกป้องพลเรือนผู้บริสุทธิ์ค่ะ
ตอนนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการป่วยของนักบินที่ควบคุมการบินของเครื่องบินเยอรมันวิงที่ตกเมื่อไม่นานมานี้ครับ ข้อมูลดังกล่าวนั้นระบุว่าก่อนหน้านี้เองนั้นเขาได้มีความพยายามในการที่จะฝึกการลดระดับอย่างเร่งด่วนแบบที่เกิดขึ้นลักษณะนี้มาก่อนล่วงหน้าหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีการจับพิรุธได้โดยสำนักงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศของฝรั่งเศสหรือ บี บี เอ เปิดเผยว่าแอนเดรส รูบิตนักบินผู้ช่วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเคยทดลองบินในลักษณะดังกล่าวบนเที่ยวบินจากดุสเซลดอร์ฟของเยอรมนีสู่บาร์เซโลนาประเทศสเปนไม่กี่ชั่วโมงก่อนลงมือฆ่าตัวตายจริงๆในเที่ยวบินขากลับซึ่งจากการบันทึกข้อมูลการบินของเที่ยวบินก่อนหน้าประสบอุบัติเหตุพบว่ามีการเลือกลดระดับการบินลงสู่ หนึ่งร้อย ฟุตหลายครั้งในช่วงเวลาที่นักบินผู้ช่วยอยู่ในห้องเพียงลำพังนายเรมิจูตีผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบอุบัติเหตุทางการบินของฝรั่งเศสกล่าวว่าการกระทำของนายลูบิสไม่มีพิรุธเพียงพอที่จะจับสังเกตได้เนื่องจากนายลูบิสฉวยโอกาสดำเนินการทดลองตอนที่เครื่องเริ่มลดระดับลงสู่เมืองบาร์เซโลนา ทางนี้เครื่องบิน Airbus สามสองศูนย์ ของสายการบินเยอรมันวิงส์ พุ่งชนเทือกเขาแอลป์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนผลการสืบสวนอุบัติเหตุยืนยันว่านายลูบิสตั้งใจบังคับเครื่องบินเอ่อเข้าลงหม่งโลกนายลูบิสเคยบำบัดทางจิตเกี่ยวกับแนวโน้มการฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีก่อนที่เขาจะได้รับการเป็นนักบินนะครับขณะที่ลุฟทันซ่าบริษัทแม่ของเยอรมันวิงยอมรับว่าลูบิสเคยแจ้งกับเจ้าหน้าที่โรงเรียนฝึกบินของลุฟทันซ่าในปี สองพันเก้า ว่าเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ารุนแรง ลุฟทันซ่าบอกว่านายลูบิสเคยต้องระงับการอบรมหลักสูตรฝึกบินเป็นเวลานานหลายเดือนแต่จากนั้นก็ผ่านการตรวจสอบทางร่างกายพร้อมได้รับการยืนยันว่าเหมาะสมในการขึ้นเป็นนักบินโดยเมื่อครั้งที่กลับมาเข้ารับการอบรมอีกรอบหนึ่งลูบิสได้มอบเอกสารทางการแพทย์แก่โรงเรียนการบินของลุฟทันซ่าที่ระบุว่าเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตามคณะแพทย์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุไม่นานแพทย์ไม่ตรวจพบอาการที่แสดงให้เห็นว่าลูบิสตั้งใจที่จะทำร้ายตนเองหรือผู้อื่นโดยขณะนั้นลูบิสกำลังเข้ารับการรักษา จากนักประสาทวิทยาและจิตแพทย์ซึ่งเซ็นเอกสารให้เขาหยุดงานหลายครั้งรวมไปถึงวันที่เครื่องบินประสบเหตุแต่นายลูบิสกลับปกปิดอาการป่วยจากนายจ้างโดยตรวจตำรวจพบใบรับรองแพทย์ที่ถูกฉีกทิ้งระหว่างการตรวจค้นที่พักของเขาหลังจากที่เกิดเหตุครับ
มาติดตามข่าวในลำดับที่สองค่ะ สหรัฐตั้ง ค่าหัวแกนนำ ไอ เอส เพิ่มขึ้นถึง สี่ คนนะคะ โดยมีแรงจูงใจเป็นเงินถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐได้ออกมาแถลงการปรับปรุงรายชื่อผู้ต้องสงสัยที่ทางการสหรัฐต้องการตัวค่ะ ภายใต้โครงการรางวัลเพื่อความยุติธรรม โดยเพิ่ม สี่ รายชื่อแกนนำของกลุ่ม ไอ เอส โดยมีรางวัลจูงใจสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสรวมกันถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แกนนำ ไอ เอส ที่มีค่าหัวสูงที่สุดตอนนี้ก็คือ สี่ คนนี้นะคะ นายอับดุลเราะห์มานมุสตาฟาอัลกาดูลี ซึ่งมีค่าหัวถึง เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเชื่อว่าเขาเป็นตัวแทนของอาบูมูซับอัลซอกวี หัวหน้าอัลกออิดะในอิรักที่ถูกสังหารไปแล้ว แล้วก็เดินทางมาเข้าร่วมกับ ไอ เอส ในซีเรีย หลังที่จากถูกปล่อยหลังจากที่ถูกปล่อยตัวจากคุกอิรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ส่วนแกนนำอีกสองรายนั้นถูกตั้งค่าหัวเท่ากันก็คือนายอาบูโมฮัมเหม็ดอัลอานานีโฆษกของ ไอ เอส ที่เคยเรียกร้องให้พวกพ้องโจมตีสหรัฐมาแล้วหลายครั้ง รวมไปถึงนายทาคานบอติรัชวิรี ผู้ดูแลคุกที่ถูกที่อยู่นอกเมืองรากา ฐานที่มั่นของ ไอ เอส ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ตัวประกันชาวต่างชาติหลายรายถูกคุมขังอยู่ค่ะ โดยทั้งคู่มีค่าหัวคนละ ห้า ล้านดอลลาร์หรือว่าราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ส่วนรายสุดท้ายมีค่าหัว สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ก็คือนายทาริก บินอัลทาฮา บินอัลฟาลี อัลออนี อัลฮาซี ชาวตุนิเซีย วัย สามสิบสาม ปี รัฐบาลสหรัฐเชื่อว่าเขาเป็นคนระดมทุนจากหลายประเทศในอ่าวเปอร์เซีย ซึ่งต่อมาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการรบในซีเรีย และก็เป็นหัวหน้าหน่วยระเบิดฆ่าตัวตายกลุ่ม ไอ เอส ยังคงยึดดินแดนกว้างใหญ่ในภาคตะวันออกของซีเรีย และก็ภาคเหนือของอิรักไว้นะคะ พร้อมกับสถาปนารัฐอิสลามขึ้น โดยคำแถลงของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ระบุว่ากลุ่มนี้ก่อเหตุละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบ ซึ่งนี่ก็รวมไปถึงการสังหารหมู่ ข่มขืน ฆ่าตัวประกันและเด็กค่ะ ด้านผู้ก่อการร้ายที่มีรางวัลค่าหัวมากที่สุด ก็ยังคงเป็นนายไอมานอัลซอวารี หัวหน้าอัลกออิดะที่มีค่าหัวถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ แปดร้อยสามสิบ ล้านบาท ในขณะที่นายอาบูบากาอัลบาคดี หัวหน้า ไอ เอส นั้นถูก ไอ เอส ตั้ง ถูกสหรัฐตั้งค่าหัวไว้ที่ก่อนหน้านี้นะคะที่ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ในขณะเดียวกันสหรัฐก็ยังคงเร่งสอบสวนประวัติคนร้ายสองคนค่ะ ก็คือนายเอลตันซิมสันและนายนาดีซูฟี ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิต ขณะบุกโจมตีงานแสดงการประกวดภาพการ์ตูนล้อเลียนศาสดาโมฮัมหมัดที่เมืองกาแลนด์รัฐเท็กซัสหลังที่หลังจากที่กลุ่ม ไอ เอส อ้างว่าเป็นผู้สั่งโจมตี แต่สหรัฐก็ยังระบุนะคะว่ายังสรุปไม่ได้ว่าทั้งคู่เกี่ยวโยงกับ ไอ เอส จริงหรือไม่ หรือว่า ไอ เอส แค่รับสมอ้างเพื่อโฆษณาชวนเชื่อ แล้วก็ส่งสารถึงแนวร่วมในต่างแดนค่ะ
เราก็เห็นการเลือกตั้งในญี่ปุ่นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผู้นำก็ออกมาบอกนะครับว่าถ้าได้รับการเลือกตั้งนั้นจะออกมาทำประชามติในเรื่องใดหรือว่ามีทิศทางอย่างไรในขณะที่อังกฤษเองนะครับผู้นำคนปัจจุบันก็บอกว่าถ้าหากได้รับการเลือกตั้งก็จะออกมาทำประชามติในการที่จะแยกตัวออกจากยุโรปนะครับก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจสำหรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นนี้ถือได้ว่าเป็นการขับเคี่ยวผู้นำสองคนนะครับจากพรรคอนุรักษ์นิยมและก็พรรคแรงงานซึ่งถือได้ว่าเข้มข้นไม่ต่างจากช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ สองพรรคใหญ่ที่มีการแข่งขันนะครับก็เป็นคู่แข่งกันอย่างสูสีเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมานะครับท่ามกลางการให้ข้อมูลว่าน่าจะขับเคี่ยวกันอย่างสูสีมากที่สุดในประวัติศาสตร์ข้างหน้านี้ก็คือภาพหน้าบ้านเลขที่ สิบ นะครับซึ่งเป็นที่พักของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันและก็คนอนาคตคนที่จะมาถึงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง หก ชั่วโมงนะครับผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในอังกฤษจะออกไปลงคะแนนเพื่อเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมี หกร้อยห้าสิบ ที่นั่งจากการสำรวจของโพลทุกสำนักยังไม่สามารถบอกได้ว่าพรรคไหนจะชนะการเลือกตั้งเนื่องจากชาวอังกฤษส่วนใหญ่มองว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใครดีแต่นักวิเคราะห์ก็มองว่าคู่แข่งที่จะมีโอกาสยังคงเป็นสองคนเดิมนะครับตอนแรกเมื่อสักครู่ก็จะเห็นเดวิดแคเมรอนตอนนี้ก็จะเป็นเอ็ดมิลิแบนจากพรรคแรงงานครับผลการเลือกตั้งเชื่อว่าจะไม่มีฝ่ายไหนครองเสียงข้างมากได้นะครับแล้วก็จำเป็นต้องหาพรรคอื่นเข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลและพรรคที่เป็นตัวแปรสำคัญ ยังคงเป็นพรรคเสรีประชาธิปไตยที่มีนิกเคลกเป็นผู้นำแต่ว่ามิลิแบนนั้นก็บอกว่าถ้าได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลก็จะไม่เชิญพรรคของนายเคลกเข้าร่วมอย่างแน่นอนนะครับ บรรยากาศโดยทั่วๆไปก็คาดว่าน่าจะมีคนออกมาใช้สิทธิ์จำนวนมากหรืออาจจะมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนะครับออกไปใช้สิทธิ์ หกสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนคูหาเลือกตั้งก็จะเปิดให้ลงคะแนนกันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือ สิบสามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยแล้วก็จะปิดหีบในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือตรงกับ สี่นาฬิกาของประเทศไทยก็ตามกฎหมายอังกฤษระบุว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะอยู่ในคูหาและได้รับบัตรลงคะแนนก่อนเวลาที่กำหนดถึงจะมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงได้ และถ้าหากมาเกินเวลาจากนี้ก็จะไม่ได้รับอนุญาตในการลงคะแนนนะครับด้วยเหตุที่การเลือกตั้งครั้งนี้คู่คี่สูสีกันมากนะครับในช่วงบทวิเคราะห์เราจะมาอธิบายกันนะครับว่าขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นแบบไหนแล้วเรื่องของเสียงจะออกมาเป็นอย่างไรและทิศทางจะออกมาในลักษณะไหนที่เกี่ยวพันกับประเทศไทยครับ
ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากทราบนะคะว่าใครเป็นใครในศึกเลือกตั้งของอังกฤษในครั้งนี้ก็สามารถหาอ่านได้นะคะใน Post Today ฉบับวันนี้ลงไว้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวค่ะสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามบทวิเคราะห์และประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ